Thank you. ขอบคุณเด้อพี่น้องบ่มีไผมา มี my friend มาก็ยังดี มาฮัลโหล ได้หนึ่งคอมเมนต์ number one thank you thank you thank you หนึ่งคอมเมนต์ number one แล้วพี่น้องเอ้ยสองล้านดวงใจสองล้านดวงใจเหลือตนศาสตร์ที่เพิ่นเลยมาฮัลโหลให้ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องมันเป็นกำลังแรงใจให้ คุ้มเฮ็ดอันนี้จักหน่อยก่อน ขึ้นบ้านหลังนี้ไว้ลงแล้วก็เลยอั่นเปิดเป็นสาธารณะก่อน เปิดเป็นสาธารณะก่อนขอบคุณหลายๆเด้อเป็นกำลังแรงใจให้พี่น้องเอ้ยขอบคุณพี่น้องเด้อเป็นหวัดคือสิจามคือสิไอก็พ้องกันสิ I love you อยู่บ่เซาจักเที่ย I love you I love you สวัสดีค่ะเขยอุบลขอบคุณหลายๆเด้อเขยอุบล อันป้าเดือนไปปลดกุญแจออกเบิดซุบ้านเลยพี่น้องเพราะว่าป้าเดือนโดนป่วนช่อง อันป่วนช่องผู้ใดเข้ามาก็ไปบล็อกเขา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 เบิด เอาพอใส่กุญแจให้ได้ไปบล็อกเขาเบิด พอไปป้าเดือนไปหลังบ้านแล้วป้าเดือนก็เลยไปอั่น ตรวจสอบเบิ่ง ป้าเดือนก็เลยไปบล็อกเบิด อันนี้เพิ่นเข้ามาเพิ่นว่าเห็นป้าเดือนบ่ว่าซั้นบ่เห็นจั่งใดเนาะ เอาอั่นชื่ออั่นคุณสุชาติซ้ำมาหาบล็อกคนเหลือโตนชาติ ปลอมตัวเป็นผู้นั้นผู้นี้มาบล็อก ป้าเดือนก็เลยถอดกุญแจออก ถอดกุญแจออกเบิดเลย แต่ว่าป้าเดือนก็บ่ไปโพสต์ชุมชนดอก บ่ไปอั่นวิจารณ์เขาดอกพี่น้องแต่เว้าให้พี่น้องฟังซื่อ บ่เอาไปประจานให้นั่นดอก เพราะว่าเราก็รู้อยู่ว่าผู้ใดเฮ็ดแต่ว่าเราบ่เอาไปเข้าไปวิจารณ์ บอกให้ฟังซื่อ บ่เอ่ยชื่อเอ่ยนามดอกแต่บอกให้ฟังซื่อ ป้าเดือนขึ้นสองช่องก็ป่วนป้าเดือนทั้งสองช่อง ขึ้นสองรอบก็เฮ็ดทั้งสองรอบป้าเดือนก็เลย เข้าไปอั่นกดอั่น อั่นกุญแจออกเบิดเลยพี่น้อง กดกุญแจออกเบิดเลย คันบ่เฮ็ดจั่งซั้นก็บ่ได้ เขามีกุญแจแล้วเขาสิไปเฮ็ดผู้นั้นผู้